กลับมาเลี้ยงใหม่ใช่ไหมครับ
กลับมาเลี้ยงเตะ ปีที่แล้วหยุดก็เพราะไม่มีฟางให้กิน
นี่
ฟางฟางมีแต่หญ้ามีอะไรก็ให้กิน
อ๋อ ครับ
หายากด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปถ้าเริ่มซื้อแม่วัวเลี้ยงจะโพสต์ขายเดี๋ยวจะให้ตัวเล็กมันเข้าไปหา
นี่
เอามาถึงแน่มันไปถ่ายตามีวัวขายกี่ตัวหนึ่งตัว
ตา ตาตา
ฮ่า
เออ
ตาไม่ เลี้ยง ไม่ทันหรอก
อ๋อ
เลี้ยง
ตาไม่เลี้ยงไม่ฟันเลี้ยงแต่สายขุนอย่างเดียว
เลี้ยงคุณอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ อปองนี่เขาไปถ่ายวัวขุนก็เรื่อย
ครับครับ
อืม
ไม่ตาตานึกออกไหมคือไอ้หนูมันไปถ่ายสัมภาษณ์กับตาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตาไปกดมาลืนตากดโทรศัพท์เจอตาเลยเนี่ยทีนี้เจอตาก็นั่งคุยกับอย่างพวกผม
อืม อืม
อันนี้ถ้าผมจะถามจริงๆนะตาเคยดูคลิปตัวเองไหมตา
ตาไม่เคย
ตาไม่เคยดูคลิปตัวเองเลยนะผม
ตาไม่ดู
นี่
แต่แต่พวกลูกหลานน่ะเปิดให้ดู
อ๋อ
แต่ตาไม่ดูหรอก
เปิดไม่เป็น
นี่ ผมลงคลิปคุณตาเนี่ยเยอะมากนะผมแล้วก็
ไม่
เอฟ ซี นี่ดูเยอะจริงๆแล้วก็ชอบคุณตาจริงๆก็มีแต่คนคอมเมนต์นะครับแต่ตาแกไม่เคยดูคลิปตัวเองเลยนะครับ
บางทีเลยไอ้นู่นไอ้อะไรอ่ะ อะไรที่มาถ่ายตอนแรกอ่ะ อะไรอ่ะ
บุญชู
บุญชู
ครับ
มาจากร้อยเอ็ดนู่นอ่ะมาถ่ายถึงนี่แหละ
ครับ ตอนแรกๆเลยใช่ไหมตา
เรื่อยๆ
ผมจะมาคุยเรื่องกลโกงสามรูปแบบของ
เอาโกงยังไงก็คุยมาเออ
คนเลี้ยงวัว นี่
โกงแบบไหนอ่ะ
สำหรับคนที่เจอใน Facebook นะครับผมเจอเยอะมากๆครับระบบนี้ อย่างแรกคือเอาวัวของชาวบ้านเนี่ยมาโพสต์ขายอันนี้คือจริงๆนะตาเป็นมิจฉาชีพของแท้เลยก็ได้ว่า ไปเอาวัวคนอื่นมาขายในราคาที่ถูกๆแล้วก็กินมัดจำไปอันนี้เยอะมากนะตา
ก็เรื่องอะไร
โอ้
เราก็อย่าไปโง่สิเราไม่เจอไม่เจอวัวไม่ได้ดูวัวจะไปให้เงินเขาทำไมอ่ะ
ครับบางมีคนกล้าโอนถึงสี่หมื่นก็มีนะ
จับได้งั้นผิดมันฉ้อโกง
ผมแนะนำให้แบบเรียกว่าอะไรนะเข้าไปดูในโปรไฟล์หลักดีๆนะผม
เออ
นะครับเพราะว่าแบบนี้เขาจะไม่มีโปรไฟล์หลักแน่นอนเข้าไปดูก็โปรไฟล์น่าสงสัยไม่ควรที่จะโอนเงินนะครับ
เอ๊ะเราก็ไม่ควรโอนเงินถ้าไม่เห็นวัว
ครับ
หรือไม่อย่างนั้นก็ตกลงกัน ให้เขาขนไปถึงบ้านเลย
ครับ
แล้วก็ถ่ายลักษณะวัวให้ดีแน่
ครับ
ดูตำหนิตรงไหนตรงไหนอ่ะ
นี่นี่ นี่ยังเจ้าติงอ่ามูโมน
ซื้อมาเป็นไงตา
ฮะ
เดี๋ยว
มันซื้อไม่เห็นวัวเห็นแต่ไอ้ภาพนี้แหละ
เห็นแต่ในรูป
อ๋อ
มานั่นแหละ
ว่าแม่แปด
แปดหมื่น
แปดหมื่น
หมื่น
อืม
เป็นไงบ้าง
ว่าแม่
แล้วก็นี่แหละเอามานี่เขาเอามาส่ง
ดีไหมดีไหม
ก็แดงอยู่มันก็
ก็ดีบะดีมันก็ได้
อ่า
แต่ว่าแปดหมื่นมันราคามันสูงไป
อยู่แต่ว่าแต่มัน มัน
นี่
แพงมาก
<laughs> นี่คุยกันตรงๆครับผม
เอาก็วัวมันสวยอยู่แต่ว่ามันตั้งแปดหมื่นอ่ะ
นั่นเลย เป็นวัวบามัน
ครับ วัวบามัน
ว่ามันแม่แดง
แม่แดง
อืม
ท้องไหมหรือแม่ลูก
ทองทองห้าเดือน
ก็ยังชั่ว
โอ้เขายังชั่วใช่ไหม
เพราะอย่างน้อยเลี้ยงเอาลูกมาขายลูกด้วยแม่ด้วยก็ได้ทุนคืน
โอ้
ครับ
เออต้องเลี้ยง
เลี้ยงสองปีสองลูกสองรุ่น
เลี้ยง สองคิดว่าสองปีเลย
เอาก็ลูกสองครั้ง
จึงจะได้ จึงจะได้ทุนคืน
เออ
ครับ
เลี้ยงไม่ดีก็ไม่ได้ทุนนะ
โอ้ถ้าผอมลงก็แย่
แล้วมาอีกรูปแบบหนึ่งนะตา
อืม
นี่เยอะเหมือนกันนะตา
หมอถ้าเราไม่รู้จักถ้าไม่ใช่คนของเราก็อย่าไปมัดจำสิ
<laughs> มัดจำนี่เยอะมากอย่างเช่นมัดจำหลอกกินในอะไรนะเรื่องฟางจะส่งฟางอ่ะ
เรื่องอะไรจะต้องมัดจำเรา
โอ้ก็
ให้เขาส่งมาถึงเราเข้าใจว่า
คอยไอ้พวกวิ่งฟางน่ะ
ถ้า
ครับ
มันโกงก้อนก็เยอะ
ครับ
อืม
เนี่ยตาเองอ่ะแต่ก่อนตาไม่สนใจอ่ะ
อันนี้คือไม่ได้โจมตีใครนะครับคือคุยกันเรื่องจริงครับ
อ๋อก็
เรื่องจริงเรื่อง
อ่า
ตาว่าคนกันเองมันก็เอามาส่งมาส่งตาก็นึกว่ามันไม่อมหรอก
จริง
ไม่อมใช่ไหม
แต่นี่
<laughs>
สมมติเอาอ่ะตอนแรกมันไปบอกว่า ร้อยสี่สิบก้อน
ครับ
แต่ตอนมามาลงให้เราอ่ะลูกเรามานับได้แค่เก้าสิบแค่นั้นเองมานั่งนับอ่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วเสร็จแล้ว ไอ้ตอนแรกเราไม่รู้ก็ แล้วมันฉลาดแน่
ครับ
มันเรียงข้างนอกก็สวยแต่ข้างในอ่ะทำประเกระกะน่ะ
อ๋อให้มาดูเยอะใช่ไหม
แล้วมัน มันให้นับว่าชั้นนี้กี่ก้อน
<laughs> ครับ
นี่เป็นเป็นแถวเป็นแถวเลย
มาเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็นี่กี่ก้อนแล้วก็บวกคูณแต่ที่จริงแล้วข้างในอ่ะมันไม่ได้เรียงเสมอเหมือนข้างนอก
เออ เออ เออเออ
อืม
แล้ว มันกล่าวว่าหมูแล้วมาหากินกับตาเชียนน่ะ
อืม
เอาเรื่องจริง
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง
มันอมจน ผมไม่ซื้อแล้วเพราะผมผมคำนวณรู้นี่วัวผมกินวันละยี่สิบก้อน
ครับ
แต่ทำไมฟางสองร้อยก้อนมันกินไม่ครบวันน่ะมันเป็นไปไม่ได้
แน่แน่แน่ คุณตาแกคำนวณค่าใช้จ่ายทุกวันนะครับผม
อ๋อ เออ
เนี่ยการเลี้ยงวัวก็ต้องคำนวณแบบนี้แหละครับ
แต่ตอนนี้ไม่นั่นแล้วเนี่ยให้เด็กไปขนตอนนี้
เคยเคยนับแบบนี้อีกไหมรถเขาอ่าน
อืม
แล้วก็ตกมาทีละก้อนก้อนแล้วก็ไอไออะไรของเขาเนี่ยมัน
อ๋อไอ้เลขไอ้เลข
ไอเลขเนี่ยมัน
ฮะ
เลหมด นาหนึ่งหนึ่งแปลงนี่ เขา เห็นไอไอ
ไอ้เลขมันขึ้น
เลขนี่มันขึ้น
ครับ
เวลานับทางนู้นหายไปห้าหกก้อน
อืม
เขาว่าครบแล้วเขาลบ
อ๋อ เลขตัวเลขอัดฟางใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อ
แท้จริงไม่ครบหรอก
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้เอาไปไหนนับอยู่รวมกันนี่เอง
ยังไม่ได้ขนเลย
เขาเขาก็ถือนี่แหละเห็นในนี่เห็นอยู่แล้วแต่เรานับไม่ถึง
อืม อืม
ครับ
อืม
อืมวันนี้เราเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะครับนี่
เอาก็คุยจริง
เรื่องจริงเรื่อง
ครับผม
เนี่ยอย่างตาซื้อเยอะเนี่ยไอ้คนหนึ่งไปขนไอ้คนหนึ่งอัด
จริง
ไอ้ไอ้อัดได้สองร้อยแต่ไอ้ขนได้สองร้อยสี่สิบ
อืม
ครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
เออนั่นแหละ
นี่
และไอ้คนอัดมันจะยอมขาดทุนมอ
มันผิดกันตรงนี้เลยก็ต้องเถียงกันอยู่ตรงนี้เลย
เออ
ครับ
เองจะจะนับเอานับเอา
อืม อืม
เออ
นับเห็นแต่ไอ้เลขมันออกไอ้ไอ้อะไรนะ
ตอนนี้
ไอ้
นะ
ตกตกอันหนึ่งมันก็เลขมันออกตกสองอันมันก็เลขมันออกแต่
ครับ
ไปนับฟังไม่ถึงตามจำนวน
อืม
แต่ตอนนี้ผมไม่นั่นแล้วมาผมจะเช็คทุกเที่ยวแล้วผมไม่เชื่อใจคนแล้วมันไม่ไว้ใจกับเราอ่ะ
อืม
คุณตาครับและอีกอย่างหนึ่งนี่คือ
อืม
มือใหม่เจอเยอะมากก็คือแบบว่าโดนหลอกว่าเป็นวัวพ่อตัวนี้กับแม่ตัวนี้
อืม
พอออกมาจริงๆสมมติว่าบอกว่าผสมบราห์มันออกมาเป็นเล่อันนี้เรื่องจริงนะเยอะมากเลย
วันนั้นมัน ก็ตา
เยอะมากเลยแบบนั้น
มันแล้วแต่คนนี่แหละถึงถึงก็บอกซื้อก็ให้คนเชื่อถือได้นะ
นี่คำนี้สุดยอดครับ
อืมก็ตาตาขายตาไม่เคยโลก
ครับ
แต่ตาก็เคยไปขายแม่ไอ้มีทับไม่ติดแม่สองแม่ก็ขายตั้งเยอะเนาะ
ครับ
ตาก็ไม่รู้ตาทับแล้วอ่ะ
ครับ
แต่มันก็ไม่หาตาก็ว่ามันติดเพราะตาไม่ได้ล้วง
ครับ
แต่พอดีเอาไปอ่ะมันไม่ออกสักทีอ่ะ
อืม
ตาก็ไม่ได้เจตนาที่อยากจะหลอกหรอก
ครับ
อืม
เอ
เออ
แล้วตารับผิดชอบยังไงครับ
รับผิดชอบยังไงถ้า ไม่งั้นถ้าจะให้ตาซื้อคืนตายังไม่มีตังค์แต่เอามาฝากตาก็ทับให้ใหม่เลยเนาะ
เอ
เออตาจะเลี้ยงทับให้อีกอ่ะ
ครับ
เมื่อเหมือนวันนั้นเนี่ยคนลูกหลานมาเราอันนี้พึบอ่ะ ซื้อไปสามหมื่นเนาะ
ครับ
ผมก็ทับแล้วว่ามันติด มันไม่ติด มันเอากลับมาคืนผมอ่ะ ผมก็บอกว่าเออถ้าจะคืนตาก็ให้ตังคืนแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาเนาะ
ครับ
ผมทับอีกติดผมถามว่าซื้อไปคืนไหมล่ะมันติดแล้วแต่ตอนเนี้ย อืม
อ่า
เขาจะเอาตังค์เออเราก็ให้ตังค์ไปคืนสามหมื่นแม้ขาดทุน
ครับ
แต่ถ้าจะเอากำไรเราก็ไม่มีหรอกเราต้องมาเลี้ยงอีก วันนั้นคนมา ผมก็ยังขายได้นู่นเขาเอาไปอีกแล้ว ทับแม่จนติดแหละ
อันนี้ฟังคุณตาสองท่านเล่าให้ฟังนะครับผม
เอามาเรื่องจริงอะครับก็คือเราไม่โกหกเราก็ไม่ได้เจตนา
ว่า ครับ กลยุทธ์ก่อนซื้อวัวดูยังไงบ้างตา
ก็ดูลักษณะที่ให้เราชอบอ่ะสวยไหมก็เนี่ยยังมาดูที่นี่เห็นไหม
หมายถึงในโซเชียลอ่ะแต่ว่าควรที่จะมัดจำไหมหรือไปดูตัวจริงก่อน
ก็ถ้าไม่เห็นตัวจริงก็ไม่มัด
ครับ
ดูว่ามันดีดีดีแล้วเออแล้วจำตำหนิวัวให้แม่น
ครับ
ถ้าเขาเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนเราก็ไม่เอาที่ไม่ใช่ตัวนั้นที่เราซื้อ
ครับ
สมัยนี้โทรศัพท์ก็มีไทย
ครับ
เออ
ช่วงนี้อันตรายมากเนาะตาเนาะ
นั่น ครับ
หากินทุกรูปแบบนะครับผมอย่างเช่นเอาวัวชาวบ้านมาหลอกขายก็มีนะครับผม
ไปตา โอ้ยนั่นแจ้งจับได้ติดคุก
ครับ
อืม
แต่ส่วนมากเขาจะสร้างโปรไฟล์หลอกมาตาพวกแบบเนี้ย
โอ้อย่างนั้นคนก็อย่าไปบ้ากลัวไม่ได้วัวว่าประเทศไทยวัวเยอะแยะ
อืม <laughs>
เออ มันจะสวยขนาดไหนก็ไม่ต้องไปอยากได้ถ้าไม่เห็นของอ่ะ
ครับ ท่านใดที่เจอนะผมอย่างเช่นเอาวัวตัวราคาเป็นแสนนะครับผมมาโพสต์ขายตัวละสามหมื่น
ไอ้งั้นมันเป็นไปไม่ได้มันรักวัวเขามาแล้ว
คนกระโดด ครับ
เออ
คนกระโดดเอาจริงๆนะครับผม